ครับ สวัสดีครับ มาพบกับ mynaliga Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิว นะครับ นาฬิกา SEIKO 5 นะครับ SEIKO 5 นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยจะพิเศษอย่างไรผมรีวิว 2 ตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเอาออกมาจากกล่องก่อน ตัวนี้รหัส ตัวนี้นะครับ รหัส SRPD81K ส่วนตัวนี้ก็ SRPD83K นะครับ 2 เรือนนี้ เหมือนกันทุกอย่างต่างที่หน้าปัดผมจะให้ดูเฉยๆว่า 2 เรือนนี้สวยไหม นะครับ ก็เดี๋ยวบอกสเปคกันก่อน นะครับผม ทั้ง 2 เรือนเนี่ย เป็นนาฬิกา AUTOMATIC นะครับ มี วันที่และสัปดาห์ มีวันที่และสัปดาห์นะครับผม ก็ 2 ตัวนี้ไม่ต้องใส่ถ่าน นะครับ ใช้ พลังงานจากรางนาฬิกาเดี๋ยวผมให้ดูเรือนนี้เนาะ มันไม่เดิน นาฬิกา AUTOMATIC เนี่ยมันดีอย่างไร เอาพูดถึงข้อดีดีกว่า เรายังไม่พูดข้อเสีย นะครับ เนี่ยตอนนี้มันไม่เดินนะ เดี๋ยวผมเขย่า ตึ๊ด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  มันเดินแล้ว เห็นไหมครับ นี่คือข้อดีของนาฬิกา AUTOMATIC คุณไม่ใส่ไว้ 10-20 ปีเนี่ย มันไม่เดิน แต่พอคุณมาเขย่าปั๊บ มันจะเดิน แล้วคุณก็ตั้งเวลา แค่นั้นเอง คุณไม่ต้องใส่ถ่านเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ยกเว้นว่าไปล้างเครื่อง นะครับ ถ้าเกิดว่ามันอาจจะเดินไม่ตรงอะไรเงี้ย ก็ calibrate เครื่องใหม่อะไรเงี้ย ก็ให้ช่างนาฬิกาแถวบ้านสามารถทำได้ หรือเข้าศูนย์ก็ได้ก็แล้วแต่ นะครับ ก็ ตัวนี้ตัวเรือน ทำจากวัสดุสแตนเลสนะครับ รมดำ PVD สังเกตจะเรือนจะเป็น สีดำหมดเลย นะครับ เรือนเป็นสีดำหมดทั้งหมดนะครับ ขอบหมุนได้เดี๋ยวเอาทีละเรือนดีกว่า เดี๋ยวจะจับไม่ถนัด ขอบหมุนได้ แต่ว่าขอบเนี่ยมันก็จะหมุนได้แบบแข็งๆหน่อยนะครับ มันจะไม่ smooth เหมือนแบบพวก SEIKO PROSPEX อะไรเงี้ย มันก็จะแข็งๆหน่อย ตัวเนี้ย ราคาป้ายอยู่ที่ 12,100 ส่วนส่วนลดก็ สอบถามเข้ามานะครับ แล้วก็กระจกเนี่ย ทำจากเป็นกระจกเคลือบแข็ง Hardlex นะครับ เป็น Hardlex แล้วก็ สายเนี่ยเป็นสายไนลอนหรือว่าสายผ้านั่นเองนะครับ นี่เลย สวยงามเดี๋ยวจะขึ้นข้อให้ดู ข้อผมเนี่ยประมาณ6นิ้ว และผมจะบอกว่าทำไม SEIKO 5 ตัวเนี้ย มันถึง เป็นที่นิยมราคาย่อมเยา นะครับลดแล้วเนี่ยก็หลักพัน นะครับผมนี่ขึ้นข้อเป็นไงครับเข้าข้อสวย สวยงาม จริงๆนะครับ คือตัวนี้เนี่ยจะสังเกตว่า ถ้าเกิดคุณได้ตามพวก IG ฝรั่งหรือว่าคนไทยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือเขาจะเอาโมเดลตัวนี้นี่แหละไป modify นะครับเปลี่ยนเข็มนาทีชั่วโมงวินาทีหน้าปัด เปลี่ยนขอบ bezel นะครับอาจจะใส่สายยางสายหนังก็แล้วแต่ ว่าคุณจะดีไซน์เป็นอย่างไร ซึ่งทางร้านเราก็รับทำด้วย นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีอารมณ์ทำปั้นมาใหม่อะไรเงี้ยก็เลย ขี้เกียจทำอยู่แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบ สนใจนะครับอยากจะโมนาฬิกาไซโก้นะครับผมก็ ทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับว่าอยากจะเอาเบสพื้นฐานของเรือนไหนมาทำ นะครับและหน้าปัดอยากจะได้เป็นแบบไหนนะครับแต่รุ่นที่นิยมเนี่ยที่ชอบเอามาทำก็คือรุ่นนี้แหละ SRPD อาจจะเป็นเรือนเหล็กหรือว่าเรือนอะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่ผมว่าแบบเรือนดำนะ รมดำนะแล้วก็หน้าปัดนะสีดำหมด ขอบ bezel สีดำหมด สายยางสีดำอีก เอาแค่เข็มวิหรือว่าเข็มนาทีเนี่ยลอยๆขึ้นมาเข็มเดียวนะนอกนั้นสีดำหมดเลยนะ ดูดุ ดูดุมากๆเลย นะครับ ดุสุดๆนะครับก็ เครื่องออโต้ เครื่องนี้ก็ใช้รหัส CR36 นะครับ สามารถแฮกเข็มวิได้นะครับเดี๋ยวให้ดู อันนี้ไม่ใช่มะยมเกียวนะครับกดลงไป ดึงปุ๊บ เนี่ยแค่เข็มวิก็คือมันจะหยุด เห็นไหมครับมันจะหยุดเดิน นี่ อ่ะ เขย่าขอนลานหมดแหละ พอลานหมดมันจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับ นี่พอดึงเม็ดมะยมมาปั๊บ เห็นไหมครับหยุดเดิน แล้วก็ตั้งเวลา นั่นเองแค่นี้เอง นะครับ ก็เครื่องนี้ก็สำรองพลังงานได้40ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เส้นผ่านศูนย์กลางของเครื่องนี้เนี่ย เรือนนี้เนี่ยก็คือ43มิลแล้วก็ความหนาก็คือ12มิลนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ฝาหลังกัน ฝาหลังอันนี้มันจะโชว์เครื่อง นี่ แต่ผมเอาสติกเกอร์แปะไว้แปะราคาไว้นะครับมันโชว์เครื่องนะครับเป็นฝาเกลียว นะครับโชว์เครื่องเลย สวยงาม มากๆเดี๋ยวจะให้ดูพรายน้ำนะครับทั้งสองเรือนเลย ว่าพรายน้ำของเขาเป็นยังไงนะครับ นี่คือพรายน้ำ แต่ว่าเรือนอีกเรือนหนึ่งอ่ะมันไม่ค่อยได้โดนไฟมันก็เลย ยังจะไม่เห็นพรายน้ำ เดี๋ยวลองโดนไฟก่อนแป๊บหนึ่ง ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ เห็นอยู่นิดเดียวมันต้องโดนไฟนานๆหน่อยนะครับมันถึงจะเห็น ครับ นี่แหละคือ SEIKO SRPD Automatic นะครับ ที่ หลายๆคนชอบเอาไปโมกันนะครับเรือนนี้เนี่ยก็กันน้ำได้100เมตรนะครับผม ครับก็จบแล้วสำหรับการรีวิวนาฬิกา SEIKO นะครับ SEIKO 5 นะครับถ้าเกิดใครชอบก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ